พี่หลวงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กระดูกเหล็กนี่มาอยู่กับเรานานแล้วเนาะ
2-3 เดือนแล้วครับ
แล้วก็ตอนแรกขึ้นรายการ
หลายรอบแล้วเลื่อนเลื่อนหลายรอบแล้วครับ
ตอนแรกขึ้นกับใครนะพี่
คือกับสิงห์เพชรก่อน
ขึ้นกับสิงห์เพชรก่อน
เพชรเดชสิงห์ใต้
อันนี้เราถอนนะ
เราไม่พร้อมครับไม่พร้อม
ไม่พร้อมเราก็ถอน
ก็ถอนไป
แล้วก็เที่ยวต่อไปก็ขึ้นวันที่7 เมษา
ครับแล้ว
เจอใครอะพี่
เด็ดขาดปอพงสว่าง
โอ้โหไม่รู้ใครเก๋ากันเขาเก๋ากว่าสิ
เขาน่าจะเขากว่า
แต่เราก็มีชื่อมาจากเมื่อก่อนวิกหมอชิดไหม
ช่องเจ็ดครับช่องเจ็ด
กระดูกเหล็กก็กลับมาภาคนี้หายไปนานไหมพี่
ก็โควิดด้วยอะไรด้วยครับก็หายไปแล้วก็
ปียิงได้ไหม
น่าจะได้ครับน่าจะได้
ประมาณปีนึงได้แล้วก็กลับมาเตรียมจะขึ้นรายการอยู่ที่เดชรักนี่3
ครับ
เดือนละ
ใช่ครับ
2-3 เดือนละยังไม่ได้ขึ้นวันที่7ที่ก็สิ้นสุดการรอคอยละถ้าแฟนๆรอติดตามอยู่เจอกับเด็ดขาดที่มองเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ครับ ใช่ครับ ก็ผมดูแล้วต่อยง่ายนะครับเพราะว่าเขาก็หยุดนานเหมือนกันแต่เขามีอาวุธที่หนักหน่วงและรุนแรงตามสไตล์พอพงสว่างก็เตะขาต่อยหมัด
อ่าฮะ ครับ
ผมมั่นใจว่าต้นๆเก็บบางอาวุธได้ในเราน่าจะชนะในครับเพราะเราเป็นมวยเข่าแข็งแรง
อ่า
ครับ
ดูว่าทรงนี้หนักๆแรงๆนี่ เจ้ากระดูกเหล็กไม่กลัวเนาะ
ก็ไม่กลัวครับกระดูกกระเดี่ยวก็ ไม่กลัวครับไม่กลัว
อ่า
แต่อย่าประมาทอย่างเดียว
ครับ
<laughs> อย่าประมาท
เพราะว่าเขาก็หนักแรงประมาทไม่ได้
เขาก็หนักแรงแต่ผมก็คิดว่าโดยธรรมชาติของเขาก็ ต้นต้นอันตรายพอปลายๆก็เขาก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับแล้วก็น่าจะไปลุ้นท้ายๆครับน่า
ครับ ครับ อือฮึน้ำหนักเท่าไหร่อะพี่
จะตีอยู่ 110ครับ
110กลับมาไฟต์แรกมันบีบไหมหรือว่ายังไง
ก็สบายๆครับสบายๆเด็ก
110ก็พิกัดเนี่ยเนาะ
ครับสบาย
ก็เนี่ยจะเป็นอีกคนหนึ่งที่มาหมุนในสายเพชรยินดี
ๆแล้วก็
มีชื่อมีกระดูกเลยคนเนี้ย
น้องก็หาคู่ชกยากค่อนข้างยากเวทนี้กับคู่ชกค่อนข้างยาก
กระดูกดีแต่ว่าเวทเล็ก
เวทเล็กครับเพราะไม่โตกระดูกดี
อ่า ก็ค่อนข้างหาคู่ชกยากอยู่นะเดี๋ยวรอติดตามกระดูกเล็กนะ7เมษายนนะครับ
น้ำหนักน้อย ครับผม ครับผม